ฟ้อนสินางรำ ฟ้อนก็ต้องเอา ฟ้อนสิคะนางรำมานางรำ
มันรำมันเดียวไง
เขียนฟ้อน
วัดเนี่ยก็มา
ตบมือด้วย ตบมือด้วย
Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Buddhaṃ saraṇaṃ.
Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
ยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมัง
ธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉา
ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิมานิ มะยัง ภันเต
ภันเต
บังสุกูระ
บังสุกุระ
อัฏฐมิกัง ภิกขุสังฆัสสะ
สังฆัสสะ
โอโณชยามะ
โอโณชยามะ
สาธุโน ภันเต
สาธุโน ภันเต
ภิกขุสังโฆ
ภิกขุสังโฆ
อิมานิ
อิมานิ
บังสุกูระ
บังสุกูระ
อัฏฐกามิ สะปะริวารานิ
สะปะริวารานิ
ปะฏิคคัณหาตุ อัมหากัง ทีฆะรัตตัง
ทีฆะรัตตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
น้อมถวาย
น้อมถวาย
ผ้าป่าสามัคคี
ผ้าป่าสามัคคี
แด่พระภิกษุสงฆ์
แด่พระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์
รับผ้าป่าสามัคคี
ผ้าป่าสามัคคี
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข
เพื่อความสุข
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ตลอดกาลนานเทอญ ทีนี้ ยัคเค ภันเต สังโฆ
สังโฆ
ปะฏิชานาตุ
ปะฏิชานาตุ
มะยัง ภันเต
มะยัง ภันเต
อิเมหิ
อิเมหิ
ทัชชะปะตา เกหิ
เกหิ
รัตนัตตยัง
รัตนัตตยัง
อภิปูเชมะ
อภิปูเชมะ
สาธุโน ภันเต
สาธุโน ภันเต
อะยัง
อะยัง
ทัตตปะตา
ตปตา
เกหิ
เกหิ
รัตนัตตยัสสะ
รัตนัตตยัสสะ
ปูชา
ปูชา
อัมหากัง
อัมหากัง
ทีฆรัตตัง
ทีฆรัตตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
สังวัตตุ
สังวัตตุ
ข้าแต่พ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ขอพระสงฆ์จงรับทราบ
ขอพระสงฆ์จงรับทราบ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอบูชาพระรัตนตรัย
ขอบูชาพระรัตนตรัย
ด้วยผืนผ้าธงทั้งหลายเหล่านี้
ด้วยผืนผ้าธงเหล่านี้
ขอการบูชาพระรัตนตรัย
ขอการบูชาพระรัตนตรัย
ด้วยผืนผ้าธงทั้งหลายนี้
ด้วยผืนผ้าธงทั้งหลายนี้
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
จงเป็นไปเพื่อประโยชน์
จงเป็นไปเพื่อประโยชน์
และความสุข
และความสุข
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ตลอดกาลนานเทอญ
ตลอดสิ้นนานเทอญ